คุณมีเวลา 15 วินาทีในการชี้ตัวและ
อาชิ
อะยัง
โห คนละยังบ่อู้พ่อๆนะ
มีอะไรครับคุณพ่อ
มัวแต่เล่น iPad เหรอลูก ลูกยังบ่อ่านหนังสือหนังหาพ่อครับฮะ มันจะได้มีประโยชน์ มันจะได้ความรู้เข้าปอดเนี่ย
คุณพ่อใจเย็นๆก่อนวันนี้มันวันหยุดวันนี้มันวันหยุดนะ อาชีพต้อง report บ้าง
Relax เออไม่ใช่ report เขาต้อง relax ไม่หรออยาก relax กะ โอ้ ถึงวันนี้ลูกเฮียนี่ลูกเครียดขนาดนั้นเลยกะ ฮะ ลูกเครียดกะ
อยู่ที่โรงเรียนอ่ะอาชีพไม่ได้เครียดเลยแต่อยู่กับคุณพ่ออ่ะอาชีพเครียดขนาดนั้นเลย
ป้าไปทำอะไรอย่างให้ลูกเครียด
คนเนี่ยโบอู้บ่ฮู้เรื่องนี่เฮ้ย
อาชีพว่าป้าโออู้บอกหูเรื่องมาได้เนี่ยป้าโอนี่นะท่องกอไก่ถึงฮอลูกฮูกได้นะ
แต่
แต่กะ
ไหนโบยังท่องเงือที่ฟังดิ
ได้ ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในตู้เย็นขอควายก็ผ่ามาเห็นในตู้เย็นขอควายไปกินเนี่ย จบ
เฮ้ยโบเรียนโรงเรียนไหนมาเนี่ยเฮ้ยที่โบช่วยดีกว่า
ดูไอแพดหมอดูไอแพดหมอเอาหมอ
แล้วตอนเด็กโบชอบกะ ที่ต้องเรียนทั้งวันอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยอกย้อนกะ ฮะ ยอกย้อนกะคนเราต้องหาความรู้เข้าปอดอยากมีปอดใหญ่ๆก็อยากมีปอดที่ฉลาดก็อยากฉลาดเหมือนป้าโอก็
เนี่ยมันคือสมองปัจจัยปอด โอเคโบที่หูละว่าการศึกษามันสำคัญ
เออ มันสำคัญนะ อาชีโอว่านะเขาลุกไปเล่นของเล่นอย่างอื่นบ้างบอเขาเมาแต่เล่นในแพดเนี่ยโอว่าตาเนี่ยนะ
ตาบอด อาชีพหูละโบบนอาชีพมาทุกวัน
อันเขาพักเนาะไปเล่นของเล่นปะ เอาไดโนเสาร์โจรกันครับป่อมาใครชนะได้ปีโป้
โอเค
สว่าสว่าอะสว่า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 
โปยุ อาชีว่ามันแบบสนุกเลยซาซาอยู่ข้างใน
ไม่ยืนหรอ
เงี้ยเงี้
อาชีอันที่เปิ้นฮ้องว่าแมงอย่างอ่ะ
แมงจักกาครับโปโอ
โอ้หน้าห้างดีเนาะ
โปฮูก็ว่าหัวมันอ่ะเปลี่ยนสีได้ถ้าเกิดมันก็อยู่บนต้นไม้บ้านเฮาอ่ะมันจะแปลงหัวอย่างนี้
อ๋อแปลงหัวอย่างนี้เหรอเปิ้นฮ้องว่าแปลงหัวอย่างเหรอ
แปลงหัวอย่างจักกา
อ๋อหัวยังจักกาไม่ใช่แปลงหัว อย่า
บ่ใจ้
ป้าโอบ่อยากเล่นนะว่านี่มันเป๋นของป๋อมอะ ป้าโออยากเล่นของแต๊อะ ตี้แบบป้าโออยากหันคอมันอะ แบบแล้วอี้อี้อี้อะ ปะ ไป
เฮ้ย ป้อโอ ทำอย่างนี้มันบ่ถูกต้องนะ มันบาป
ปอ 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 ป้าโอว่าปอละ ป้าโอว่าต๋อนเนี้ย ป้าโออยากหื้ออาชีอะอู้กับท่านผู้ชมอะ
ขอบคุณท่านผู้ชมนักๆ นะครับ ที่มารับชมคลิปของจีนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ